มะนาวนะครับ กับเกาลัดไทยนะครับ มะนาวของเราก็เป็นพันธุ์แป้นสุกประเสริฐนะครับ โดยการไม่ผ่านการตอนนะครับ เอาไว้ 2 อาทิตย์แล้ว เนื่องจากว่าช่วงนี้ฝนตกน้ำก็ซึมเข้าไปได้เรื่อยๆนะครับ เราใช้พลาสติกใสแบบนี้นะครับ เพื่อให้แสงลอดผ่านเข้าไปได้เนาะ นี่ครับเพื่อนๆ 2 อาทิตย์แล้วนะครับ เป็นอย่างไรนะครับ นี่เพื่อนยังเขียวอยู่ครับ แต่เราก็ต้องตักน้ำออกเรื่อยๆนะเพื่อนๆนี่ฮะเกาลัดไทยก็เขียวดีอยู่ครับ แต่ว่ายังไม่เห็นยอดใหม่นะของทั้งสองอย่างนะครับ 2 สัปดาห์แล้วครับ นี่ครับ ก็มีโอกาสนะครับ ที่เขาจะเติบโตอยู่นะครับเพื่อน เพื่อนก็ลองดูนะครับ อบโอ่งครับอบโอ่งให้ความชื้นในโอ่งเพียงพอแล้วเราก็ปิดไว้เลยครับ โดยให้มีแสงลอดผ่านแบบนี้นะครับ เขาก็จะไปสังเคราะห์แสงภายในเนาะและที่สำคัญคือเขายังไม่เหี่ยวตายอะครับแต่ว่ามีโอกาสที่เขาจะเกิดเป็นต้นนะ ทีนี้นะครับ ถ้าขั้นตอนการทำอย่างนี้เกิดเป็นต้นขึ้นมาเพื่อนๆก็จะเป็นการขยายพันธุ์พืชนะครับ มะนาวนี่นะครับเนาะ ที่น่าทดลองทำครับเพื่อนๆเนาะ นี่ครับเราก็ทำเป็นแบบอย่างตัวอย่าง เราก็ยังไม่เคยทำให้มันเกิดแล้วนะครับ เราก็ส่วนใหญ่ก็จะตอนกิ่งแบบนี้นะครับนี่แป้นสุกประเสริฐนี่นะครับ ตอนกิ่งแบบนี้นะครับ เกาลัดไทยตอนกิ่งแบบนี้เนาะ แล้วก็แตกยอดแตกใบสมบูรณ์เขียวดี แต่เพื่อนๆสังเกตเห็นในโอ่งเมื่อกี้นะครับ ใบเขาก็ยังเขียวแบบนี้อยู่นะครับ นี่ ใบยังเขียวแบบนี้อยู่ แปลว่ามีโอกาสสูงมากครับ ที่เขาจะติดเนาะถ้าติดมาเดี๋ยวจะถ่ายเพื่อนๆดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ติดตามการเสียบกิ่งนะครับ แล้วก็อบโอ่งนะครับ ตามสไตล์บ้านพันธุ์ไม้พอเพียงครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ